พระเอกหนุ่มไม่หวั่นอาถรรพ์รัก 7 ปี ตอบชัดใกล้แต่งหรือยัง เผลอแป๊บเดียวความรักระหว่างนางเอกสาวใหม่ดาวิกากับพระเอกเต๋อฉันทวิชช์ก็คบหากันมานานถึง 6 ปีแล้วค่ะ หลายคนก็ลุ้นเมื่อไหร่จะมีข่าวดีกัน ซึ่งเรื่องนี้หนุ่มเต๋อได้ให้สัมภาษณ์ว่าอีกสักพักตอนนี้ก็รอไปก่อน ถ้ามีเดี๋ยวบอก วันเกิดที่ผ่านมาก็หวานนิดหน่อยไม่ได้ลงอวดอะไรครับ เวลาอยู่กับเขาทุกวันนี้มีความสุขมาก ทุกวันก็จะทำนู่นทำนี่กัน มีเวลามีกิจกรรมไปเที่ยวด้วยกันอยู่กับเขาเราก็สบายใจมีความสุข ทุกครั้งก็จะรู้สึกดีที่มีเขาอยู่ด้วย คนก็จะบอกว่าอวดจริงๆ ไม่ได้อวดแต่มันคือความจริง เป็นความสุขจริงๆ มันคือสุขนิรันดร์ก็ตามที่น้องโพสต์ว่าผมคือลมหายใจของเขา เขาคือหัวใจของผม ส่วนตัวผมเป็นคนที่แสดงความรักกันได้ตลอด ถ้าบอกรักก็บอกกันทุกวันอยู่แล้ว ก็พยายามจับมือพาไปนู่นนี่นั่น อะไรที่เขาชอบก็จะพยายามทำให้ อาถรรพ์เลข 5 ปี 7 ปีไม่มีผลครับ แต่เขาชอบกลัวเลข 7 ทุกวันนี้โอกาสที่ทะเลาะกันยังน้อย ไม่ค่อยมีเรื่องให้ทะเลาะกันแล้ว พอรู้จักกันแทบจะ 100% เราก็รู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้เขาไม่ชอบ อะไรที่เขาชอบต่างคนต่างรู้กันหมด มันก็จะก้าวข้ามผ่านสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาได้ เรียกเสมือนว่าเป็นคนคนเดียวกันค่ะ